ยินดีต้อนรับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ดิฉันนางสาวนิลาวัณย์ ครามกระโทก ตำแหน่งครู วิชาเอกสังคมศึกษา โรงเรียนบ้านซับสนุ่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/2 ขอนำเสนอ กระบวนการจัดการห้องเรียนคุณภาพ ประจำปีการศึกษา 2563 โดยใช้นวัตกรรม SMART Model ด้านที่ 1 ห้องเรียนสะอาดเป็นศักดิ์ศรี มีการจัดโต๊ะ เก้าอี้ ของนักเรียนให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด มีระยะห่างที่เหมาะสม อยู่ในสภาพแข็งแรงและปลอดภัย จัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ของใช้ประจำห้องเรียนอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ห้องเรียนมีความน่าอยู่ สอดคล้องกับหลัก 5 ส สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย ด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียนดี มีการบริหารจัดการผู้เรียนเชิงบวก ผู้ปกครองและชุมชนให้การสนับสนุนและมีส่วนร่วม ใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในการแก้ปัญหา ผู้บริหารมีการนิเทศติดตามและสร้างขวัญกำลังใจ ด้านที่ 3 มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการกำหนดข้อตกลงห้องเรียนและวินัยในชั้นเรียน มีป้ายนิเทศและข้อมูลสารสนเทศต่างๆในชั้นเรียน มีปฏิสัมพันธ์เชิงบวกกับนักเรียน ห้องเรียนมีสุขภาวะที่เหมาะสม มีการจัดแสดงผลงานและชิ้นงานของนักเรียน ด้านที่ 4 ครูพัฒนาตนเองและวิชาชีพเหมาะสม มีคุณธรรมจริยธรรมที่พึงประสงค์ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีแผนพัฒนาตนเอง และพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะและสมรรถนะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ 21 มี Best Practice ห้องเรียนคุณภาพ ด้านที่ 5 ลับคมการสอนสม่ำเสมอ มีการใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง Active Learning นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ใช้กระบวนการวิจัยในการแก้ปัญหา มีการตรวจสอบและประเมินนักเรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนานักเรียน จากกระบวนการจัดการห้องเรียนคุณภาพ โดยใช้นวัตกรรม SMART Model ซึ่งสอดคล้องกับแผนพัฒนาการศึกษาแห่งชาติฉบับที่ 10 ที่มีเจตนาร่วมพัฒนาชีวิตให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ และคุณธรรม ให้มีจริยธรรมในการดำรงชีวิต และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านค่ะ